สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมารีวิว สินค้าที่สั่งมานะครับ เราก็มาดูกันว่ามีอะไร ก็มารีวิวให้ที่ร้านนิดนึงเพื่อช่วยโปรโมทกันนะครับ ว่าที่ร้านเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ นอกจากเงินโบราณพดด้วงต่างๆ เขาก็มีรายการอื่นๆนะครับ อันนี้ผมก็ไปปิดมานะ ก็ไปปิดมา ก็คือง่ายๆ อยากจะบูชาท้าวเวสสุวรรณแหละครับ ก็เลยติดต่อเข้าไปนะครับ ก็ร้านนี้นะก็มีใน TikTok เดี๋ยวผมจะแท็ก ID ใน TikTok นะครับ ให้ที่คลิปของผมใน TikTok นะครับนะ ร้านนี้เขาก็มีนอกเหนือกว่า เป็นกูรูท่านหนึ่งสำหรับเงินพดด้วงเลยนะ ผมก็ขอแบ่งปันเงินพดด้วงจากเจ้านี้มานะครับ แล้วก็รอบนี้นะผมก็เลยได้มานะครับนะ ก็มาแบ่งปันกันนะครับ อันนี้คือแจกให้มานะครับ เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นใช่ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็คือ 642 ที่ผมไปนี่มา แล้วก็นี่ท้าวเวส ท้าวเวสนะ ท้าวเวสสุวรรณที่ผมไปปิดมานะครับ จะเลี่ยมขึ้นคอนะครับนะ จะเลี่ยมขึ้นคอนะครับ นี่คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ เศรษฐีเจ้าทรัพย์นะครับ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่นะครับนะ แต่ก็เอาไว้บูชานะครับ ก็เอาไว้แบ่งปันให้เผื่อท่านใดที่ติดตามรับชมผมใน TikTok นะ ก็จะเอาแบ่งปันให้นะครับนะ ก็สวยๆทุกองค์นะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆอ่ะตั้งใจที่จะ <laughs> ท้าวเวสสุวรรณมาบูชานะครับนะ ก็อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เดี๋ยวผมจะแท็ก ID ในช่อง TikTok เขาไว้ก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ